ตืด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  ลุงทำอะไรอ่ะ
อะไรนะ อะไร
แค่ได้พบสบตากัน วันนั้น ที่หนูร้องเพลง หนูไม่สบายด้วย <coughs> แต่หนูต้องร้อง <coughs> เอางี้ลุงหนูจะบอกว่าที่หนูขึ้นร้องเพลงวันนั้นหนูร้องง้อคนคุย ลุง
แล้วหนูร้องทำไมอ่ะ
ก็เขางอนหนู
ของงอนหนูเรื่อง
ไม่บอก บอกแค่ว่างอน
ไม่บอก บอกว่างอน
ไม่ใช่หนูบอกลุงว่าเขางอนหนูแต่หนูไม่บอกลุงว่าเขางอนหนูเรื่องอะไร
แล้วเราผิดไหม
หนูก็ผิดแต่หนู ไม่ได้ตั้งใจเหมือนกัน หนูเสียใจที่ทำแบบนั้นก็เลยง้อ
ผิดเพราะการกระทำใช่ไหม แต่ไม่ได้ผิด
แต่ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำแบบนั้นมันผิดพลาด
ก็แค่ผิดด้วยการกระทำ
แต่เขางอน
ไม่ได้ผิดด้วยความรู้สึก
เมื่อไรหนูยอมเขาหนูรักเขาไง
ใช่ไหม
ถ้าหนูรักเขาหนูทำอะไรได้ทุกอย่างเลย
เอ๊ะ ฮะ
หนูทำได้ทุกอย่างเพื่อที่จะมีเขาอยู่ ก็หนูรักเขาอะ
อ่ะ ดี
อะไรที่เขาทำและมีความสุขหนูให้เขาทำทั้งนั้นแหละ แค่มีความสุขก็พอแล้วปะใช่ไหม
อืม
ทุกวันนี้หนูแบบไม่ได้หวังนะลุง ไม่ได้หวังว่าจะให้เขาแบบ กับหนูสมหวังกันแต่ว่าหนูแค่หวังว่า
อือฮึ
เขาจะมีความสุข ในช่วงเวลาที่มีหนูอยู่ไม่ว่าจะกับใครก็ตาม หนูอยากเห็นเขามีความสุขที่สุดเลยลุงเพราะเขาน่ารักมาก
อืม
ตอนที่เขาแบบ
ชวนไปกินข้าวยังล่ะ
ตอนที่เขาหัวเราะตอนที่เขายิ้มเขาน่ารักมาก
อืม เห็นด้วยว่างั้น
มากมากอ่ะ
อืม เขาหัวเราะเขายิ้มก็น่ารักเหรอ
ตอนที่เสียงหัวเราะเขาน่ารักมาก
เสียงหัวเราะเขาน่ารัก ทำความเข้าใจแป๊บเสียงหัวเราะน่ารัก
とてもかわいい。かわいいかわいい。とてもとてもかわいい。
めちゃめちゃかわいい
อ่าโอเคแล้วอะไรเขาน่ารักอีก ทุกท่วงท่าทุกอารมณ์
ทุกอย่างเลยเวลาเขาเดินเขา
ทุกความละ
น่ารัก
อืม โอเค
เวลาเดินก็น่ารักเวลา ขับรถก็น่ารัก
เดินไม่เหมือนกูตรงไหนเนี่ยแล้วมึงนะลองเดินดิเหมือนกันไหม เหมือนไหม
ไม่อ่ะ
ไม่เหมือนกันด้วย หรอ ไม่เหมือนหรอ
จะไปเหมือนเขาได้ยังไงก็เขาเป็นเขาลุงก็เป็นลุงสิ
ไม่แล้วมันเดินไม่เหมือนกันหรอ
ก็เขาเป็นเขาไงถึงไม่เหมือนลุงอ่ะ
อ้าว เดินก็น่ารัก ยืนก็น่ารักหัวเราะก็น่ารัก
อืม no ไม่ ไม่เหมือน
หืม
ทุกคนรู้ปะแล้ววันนั้นอะที่เขาพูดคำว่าไม่อะ หนูชอบพูดคำนั้นมากตอนที่แบบว่า แบบเวลาหนูมีแฟน <laughs> หนูชอบพูดคำแบบ ไม่ เนี่ยหนูชอบแบบนี้มากอะแล้วมันขึ้นมาในหัวหนูมันน่ารักมากอะเฮ้ยเกินไปปะแป๊บนึงนะ อืม ไม่ <laughs> ใช่ไหม
มีวันที่ดี
ไม่
ของกันและกันยังอ่ะ
ไม่มีแล้วมีเยอะด้วย
มีเยอะด้วยเหรอ
อืมใช่ ไม่ ไม่ไม่ไม่
เออ ผู้ชายคนนั้น ผู้ชายโชคดีคนนั้นคือใครวะ
อะไรนะครับ
ผู้ชายโชคดีคนนั้นคือใครอยากรู้
ไม่บอกหรอก เขาโชคดีอะไรหนูตั้งหากที่โชคดี
ใช่เหรอ
ใช่
เขาสิโชคดี ที่ได้ความรักจากหลานที่น่ารักขนาดนี้หลานลุงน่ารักจะตาย
เจ๊ก็โชคดีที่มีเขาเหมือนกันไม่ใช่เขาที่โชคดี
ไม่รู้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 รู้จักอ่ะไม่รู้
เจรู้สึกว่าเจโชคดีที่มีเขาอยู่ แล้วเขาทำให้เจโตขึ้นเยอะเลยทั้งความคิดทั้งอะไรต่าง
เคยฟังเพลงคนโปรดปะ
ๆฮะ
คนโปรดอ่ะคนโปรด
ก็ไม่รู้สิ ติดติดติดตึง
เออร้องเป็นปะ
เวลาจะเพลงน่ารักอยากจะส่งให้ฟังเธอมีหน่อไม้หรือยัง
ติ๊ดติ๊ดติ๊ด อุ้ย อ่ะ
ฉันมีความดื้อ อยากจะพบให้เธอ เสียงหนูไม่ไหวแล้วลุงตอนเนี้ย
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่อยู่
เฮ้ยแต่เพลงนี้ดีนะอยากฟังอ่ะ
เพราะเธอ เธอคนเดียวที่ใจ
เอ๊ะ เอ๊ะ
เสียงหนูมันไม่ไหวแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เพราะเธอ
เธอทำฉันแทบบ้าตาย
เธอ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้ต้องพูดแบบไหน ตึงตึง ตึงตึง ตะ ทีทีตือตือแอบชอบเธอมานานแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะ
อย่างน้อยฉันได้ ลองพูดตาลาตาอะไรสักอย่าง หนูจำไม่ได้เลย
อะไรนะ อย่างน้อยให้ฉันพูดคุยได้มากกว่านี้
ใช่ได้รู้จัก ได้ทักทายอะไรนะ ได้เข้าไปทักทาย
ใช่ ใช่
ถ้าหากเราได้เจอกัน
Yeah
แล้วก็อะไรต่อนะ
ฉันมั่นใจว่าเธอต้องยอมเปิดใจ
ไม่ยอมเปิดใจ อะไรนะได้ยอมรับคนคนนี้
ยอมรับ เข้าไปในหัวใจเธอ
ชอบเขามากเลยอ่ะ หนูชอบเขาจริงๆนะลุง
ใช่อ้อมาแล้วเหรอ
มังกรอุ้ย แล้วมาตอนไหนอ่ะ
เอาเถอะเจ ทำไรทำเป็นคนดีพอ
มาแล้วเพิ่งรู้ว่ามาแล้วเนี่ย
ใช่โคราเทน แฟนใครเอ่ย คนที่น่ารักขนาดนี้ เป็นของ แมนครับ อุ้ย กิ๊กกิ้วกิ๊กกิ้วกิ๊กกิ้ว